อ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ทูเจ ฟาร์มนะครับ มื้อนี้นะครับผมจะมาซื้อยาให้เบิ่งนะครับสำหรับท่านที่สงสัยว่าผมนะครับไปซื้อยามาแต่ไสซื้อจังใดนะครับนี่ก็คือร้านขายยานะครับที่ผมซื้อมานะครับร้านขายยาในพื้นที่นะครับซื้อตัวนี้ก็อยู่ที่อำเภอตะการนะครับจังหวัดอุบล ชื่อร้านก็ชื่อว่าชัยมงคล สัตวแพทย์นะครับถ้าอ่านบท อ่านบ่ผิดนะครับนี่นะครับยารักษาสัตว์ยาวัคซีน อาบน้ำให้สัตว์ตัดขนสุนัขนะครับนี่ที่ป้ายอยู่ทางหน้านี่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมจะลงไปซื้อยานะครับเดี๋ยวผมขอตัวลงไปซื้อยาแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับผมก็ซื้อยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> แป๊บเดียวนะครับ ก็ยานะครับที่ซื้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้อ่ะชื่อชื่อว่าออกซี่นะครับออกซี่ นี่นะครับ ออกซี่ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ เพนสเต็ปนะครับเพนสเต็ป เพนไดสเต็ปนะครับนี่นะครับเดี๋ยวตัวนี้ออกซี่เดี๋ยวผมจะเปิด เปิดให้ดูนะครับว่า ลักษณะขวดเป็นจังไดนะครับ เพราะว่าตอนเอาฉีดหัวคือนี่ครับออกซี่นะครับ ออกซี่มันจะเป็นขวดแบบนี้นะครับขวดสี ขวดสีไอ้สี น้ำตาลนะครับขวดบ่แม่นสีใสนะครับก็จะเป็นแนวนี้นะครับออกซี่ ก็สำหรับท่านที่สงสัยนะครับมื้อนี้ผมก็มา เฮ็ด เฮ็ดคลิปนะครับ <laughs> หายขอสงสัยนะครับนี่ก็คือร้านยานะครับที่ผมมาซื้อประจำนะครับ กับตัวนี้นะครับ ออกซี่ก็เป็นสเต็ปแต่ว่าไดโคฟีแนกนี้มันยังบ่ทันใส่บ่เบิดนะครับ อ่านะครับตัวนี้ก็ยาสองตัวนี้นะครับที่ผมใส่รักษาโรคลัมปีสกินงัวนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอัพคลิปไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถือจังหวะมาซื้อมาซื้อยา อ่านะครับนี่ก็นะครับก็แนะนำนะครับเกษตรกร ผมก็ซื้อ ตัวนี้ซื้อประมาณนะครับซื้อประมาณเดี๋ยวมีมีมีบิลบ่เดี๋ยวผมจะเอาราคาให้เบิ่ง เอาราคาให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็อ่ะนะครับหลังจากผมไปเฉลี่ยแล้วนะครับก็คือ เพนสเต็ปนะครับขวดละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ออกซี่นะครับขวดละเก้าสิบห้าบาทนะครับ <laughs> อ่าผมมาอันนั้นมา ไล่เฉลี่ยกันนะครับก็นี่นะครับออกซี่นะครับจะราคาถูกนะครับขวดละเก้าสิบห้าบาทนี่นะครับออกซี่ สำหรับที่ร้านผมนะครับนี่ครับ นี่มันก็เป็นคำภาษาอังกฤษนะครับคำแนะนำการใช้ ตัวนี้ก็จะสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ ขวดนี้นะครับ ก็ ผมก็ว่าอ่ะนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็มาเฮ็ดคลิปนะครับซื้อยาให้เบิ่งนะครับว่า อันท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับ ถามหลายคอมเมนต์อยู่ว่าผมซื้อยามาจากไสนะครับ คือผมซื้อมาจากร้านยารักษาสัตว์นะครับ เกี่ยวกับสัตว์แล้วก็หาซื้อได้นะครับ หาซื้อได้เกี่ยวกับนี่แหละครับไอ้คลินิกคลินิกแพทย์สัตว์นะครับลองเข้าไปถามเบิ่งนะครับ ในพื้นที่ก็ก็จะมีอยู่ดอกครับ เกี่ยวกับงัวกับควายกับหมูหมาเป็ดไก่มีเบิดนะครับอ่านะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็กราบสวัสดีครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมกับว่าจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมพึ่งนะครับมาเจอนี่นะครับ เอกสารนะครับ เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับ ให้ฟังนะครับว่าอ่าเพนไดสเต็ปนะครับ มันมีสรรพคุณอีหยังนะครับสรรพคุณของเพนไดสเต็ปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งกล่องมันบ่โฟกัสนี่นะครับสรรพคุณเพนไดสเต็ปนะครับ เป็นยาประกอบด้วยเพนิซิลลินจีและไฮโดรสเตปโตไมซินนะครับ ซึ่งซึ่งออกฤทธิ์ออกฤทธิ์เสริมฤทธิ์กันนะครับ ตัวนี้อย่างนี้ภาษาอังกฤษผมอ่านบ่ออกอ่ะสามารถอ่าสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ ทั้งชนิดแกรมบวกและแกรมลบนะครับ นอกจากนี้เบทาเบนทาเบนซาทรีนนะครับ เพนิซิลลินจียังเป็นอนุพันธ์ของเพนิซิลลินจีที่ออกฤทธิ์นานนะครับเฮ็ดให้ตัวยาสามารถอยู่ในกระแสเลือดได้ประมาณ สามถึงสี่ มื้อนะครับอ่าขอบ่งใช้นะครับใช้รักษาโรคที่เกิดจากแบคทีเรียชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังได้แก่โรคปอดบวม เต้านมอับเต้านมอักเสบ มดลูกอักเสบ โลหิตเป็นพิษ เนื่องจากการติดเชื้อแบคทีเรีย แผลติดเชื้อหนอง ฝี โรคติดเชื้อทางสายสะดือนะครับ แล้วก็โรคที่แล้วก็การติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะสืบพันธุ์โรคแทรกซ้อนที่เกิดจากแบคทีเรีย ป้องกันการติดเชื้อหลังผ่าตัดนะครับถ้าเฮาถ้าเฮาผ่าตัดหรืองัวมีแผลมีหยังนะครับ สามารถฉีดได้นะครับ มีฝีมีหนองนะครับ ตัวนี้ก็คืออ่าสรรพคุณของเพนไดสเต็ปนะครับอ่านะครับเฮามาเบิ่งของออกซี่กันนะครับ นี่นะครับออกซี่มันมีคู่มือภาษาไทยนำนะครับสรรพคุณนะครับสรรพคุณนะครับเอ่อสัตว์สี่เท้าเช่นโคกระบือแพะแกะม้าสุกร สุนัขและแมวตัวนี้ใส่กับสัตว์สี่เท้านะครับสรรพคุณนะครับออกซี่เตตราไซคลีนใช้รักษาโรคที่เกิดจากการเกิดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ระบบทางเดินหายใจทางเดินอาหารทางเดินปัสสาวะอวัยวะสืบพันธุ์สัตว์ปีกก็ใช้ได้นะครับเอ่อไก่ไก่กระทงไก่พันธุ์เป็ดเนื้อใส่ได้เบิดนะครับโรคอหิวานะครับหงอนดำลำไส้อักเสบฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้คือกันนะครับอ่ะนะครับก็คือจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือมาบรรยายสรรพคุณให้เบิ่งนะครับสองยาสองชนิดนี้นะครับ ที่จริงผมใส่สามชนิดนะครับที่ฉีดรักษาโรคลัมปีสกินกับงัวนะครับก็กับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอจบคลิปของแท้นะครับมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ